สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 200 cc นะครับผมจัดทรงคาเฟ่นะครับ สวยๆเลย คันนี้นั่งได้คนเดียวนะครับ จัดทรงคาเฟ่ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ตูดสั้นนะครับหล่อๆ คันนี้นะครับ เดิมทีเป็นล้อแม็กนะครับ ได้เปลี่ยนล้อของเจนเทลแมนใส่นะครับผมเงาๆเลย ใส่ท่อแต่งนะครับคันนี้ มาพร้อมกันดีดหลังนะครับ ยางดอกใหม่ๆเลย แล้วก็ตัดท้ายนะครับ จัดทรงนะครับ เป็นตูดสั้นนะครับ ตูดมด ชุดสีเดิมนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานหน่อยนะครับผมตรงนี้นะฮะใส่แฮนด์จับโช้คนะครับ กระจกปลายแฮนด์ครบ คันนี้นะครับผมไมล์น้อยนะครับ ไมล์อยู่ 1,400 โลนะครับ คันนี้มาพร้อมเกียร์โยงด้วยนะครับ เกียร์โยง เครื่องยนต์เดิมนะครับ พร้อมใช้งาน สะอาดมากนะครับ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกัน เครื่องยนต์ดีมากนะครับผม อันนี้เป็นไฟเส้นนะครับ ด้านหลัง คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ